จ้า
อ้าว อ่าถามถึงกรณีหญิง
อ๋อ
เออ
โทษนะคะ
เออ
อ่า กรณีของ
หญิง
หญิง หญิงลีถูกถามว่าทำไมมีชื่อเหมือน
อืม
อ่า ที่กำลังเป็นข่าวอยู่คือหญิงไก่ใช่ไหมคะ
อืม
พอมีข่าวออกมาหลายๆวัน ก็มีคนมาถามหญิงนะคะ
อืม
ทั้งถามแบบแซวๆ ทั้งถามแบบแกล้งแบบกวนๆก็มี อ่า คนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า จนหลายคนเราก็เลยบอกว่า เอ๊ะ แสดงว่าต้องมีคนสงสัยหญิงเยอะแยะมากมายเลย หญิงก็เลยคิดว่า เออ หญิงโพสต์ไปดีกว่า เพราะว่าชื่อหญิงลีอ่ะ
อืม
ถูกถามว่า อ่ะ ตั้งว่าตัวเองเป็นคุณหญิงหรือเปล่านะคะ
อา
หญิงก็เลยโพสต์แบบ อ่า ภาษาบ้านหญิงอ่ะ เพราะว่าหญิงถูกตั้งชื่อว่าชื่อ
อืม
ชื่อเล่นชื่อหญิงใช่ไหม
อืม
อ่า อย่างตัวเองชื่อกระต่ายอย่างเงี้ย ตัวเองก็จะชื่อมาตั้งแต่เกิด
อืม
อ่า ชื่อหญิงนะคะ เพราะว่าอะไรหญิงก็โพสต์ว่า เพราะว่าตาชื่อสิงห์ แม่ชื่อแม่ติ๋ง น้าก็ชื่อกิ้งเงี้ย ก็ตั้งชื่อให้หนูว่าหญิงนะคะ แล้วก็ชอบร้องรำทำเพลงชอบหมอลำซิ่งนะคะ นี่ก็ ก็เลยถูกดึงไปเป็นข่าวประมาณว่าหญิงลี ก็เหมือน เหมือน เหมือนเดือดร้อนมาถึงหญิงลีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความจริงหญิงก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรความผิดอะไรนะคะ
อืม
ซึ่งคำว่าหญิงเนี่ย หลายๆคนชอบตั้งชื่อนะ อย่าง อย่างน้องแตน หญิงแตนเขาก็ตั้งชื่อเขา หญิงกล้วย
อืม
หญิงโน่นนี่นั่น
อืม
มันมีแค่ว่าเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งชื่อว่าคุณหญิงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ
แต่คนจะมองว่าสิ่งที่โพสต์ดูค่อนข้างเหมือนประชดหรือเปล่า หรือไม่พอใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ประชดนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราก็อยู่เฉยๆเนาะแต่เราก็เหมือนโดนเอี่ยวดึงไปเอี่ยวด้วยอะค่ะ
อืม อืม แปลว่ามี แปลว่ามีอารมณ์ที่โกรธนิดหนึ่ง
ไม่นะคะ อารมณ์ไหนเอ่ย อารมณ์
หมายถึงว่าแบบพอ พอมีคนมาถามเราเอี่ยวไปเยอะ
อ๋อถามว่าเซ็งไหมก็ เออ หญิงก็ไม่ได้มีข่าวนานแล้วนะ
ๆ <chuckles>
ไม่ ไม่ ไม่เซ็งหรอก เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ บางทีถ้า ถ้าเรามีส่วนเป็นข่าวเนี้ย หนึ่งเราจะรู้สึกว่าข่าวเสียหรือเปล่า ข่าวลบหรือเปล่า เราจะรู้สึกอายบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย
อา
แต่ก็ไม่เป็นไร
อืม
หนูดูข่าวแล้ว อ่า นักข่าวหลายๆ หลายๆสำนักที่เอาไปลงก็เขาไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ว่าเขาจะรู้สึกขำกับโพสต์หญิงมากกว่าว่า
<chuckles>
เออ ไล่ชื่อมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะอาแม่อย่างเงี้ยเขาก็เลยไปแซวๆเราประมาณนั้น
อื ม ๆ
เรียกว่าโพสต์เพื่อชี้แจงให้สบายใจได้ไม่เป็นคำถาม
อืม
ใช่ค่ะใช่
มากมายอืม
เพราะว่า อ่า หลายๆคนที่มาถามเราก็จะแชร์ลิงก์นั้นให้ว่า เนี่ยฉันไม่ได้ตั้งชื่อว่าเป็นคุณหญิงนะ ฉันชื่อหญิงมาตั้งแต่เกิด
อืม
อืม ก็เคลียร์ไป
ใช่ค่ะส่วนคำว่าลีเนี่ยมาจากชื่อหมอลำซิ่งที่เราอ่ะชื่อว่านุชลีศรีจุมพลใช่ไหมนามสกุลจืริงๆนะคะ
อืม อืม อ ม
ก็เลยเอาตั้งชื่อว่าหญิงอ่ะ ชื่อ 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 ชื่อเล่นว่าหญิงกับลีมารวมกันเป็นหญิงลีมานานแล้วนะคะ ซึ่งชื่อนี้มันเป็นชื่อที่แปลกตั้งแต่เข้าวงการเพลงมาตั้งแต่ดังหรือไม่ดังอะไรก็ตามตั้งแต่อายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ปีนะคะ อยู่ค่ายเทปค่ายแรกก็ ก็ตั้งชื่อนั้นมา
อืม
จนเว้นวรรคไปหลายปีนะคะ แล้วมาออกเทปกับแกรมมี่น่ะ อายุ ยี่สิบเก้า นะ เว้นวรรคไปประมาณ
อืม
แปด ปีเลยนะคะ นานมากจนหมดสัญญาค่ายแรกนั่นแหละ
อืม
ก็ ก็ยังชื่อนั้นอยู่
อืม
มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบเราสบายใจว่ามันเป็นเอกลักษณ์ เราต้องหาเอกลักษณ์ให้นักร้องนะคะ ใครแต่ละคนต้องสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าชื่อหญิงลีเนี่ย ก็ อ่าเราค่อนข้างที่จะมีความภูมิใจในชื่อนั้นว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเรา
อืมๆ
แล้วก็มีความแปลกในนั้นนะคะ
แปลว่าพอถูกเอาไปพอถูกเอาไปเอี่ยวด้วยกับเรื่องราว
ขอบคุณมากมากเลย
เออ
ไม่ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีความผิดอะไรอยู่แล้ว เพียงแต่เราถูกอ่าถูกประชดถูกถูกกระแนะกระแหนว่า
อืม
นี่เธอตั้งชื่อเป็นคุณหญิงเหรอ
อื
เออเห็นหญิงไก่กำลังมีข่าวเขาเป็นคุณหญิงโน่นนี่นั่น
ม
เราก็บอกว่าฉันไม่ได้เป็นคุณหญิงนะ พ่อแม่ฉันก็เป็นแบบชาวไร่ชาวนา ฉันก็ออกตัวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเรื่องจริง
อา อือ ๆ ๆ ๆ
เราก็กลับบ้านอยู่แล้วแต่คือมันเป็นอะไรที่บังเอิญมากกว่า
อืม
บังเอิญที่ข่าวณเวลาเนี้ยกำลังเป็นข่าวดังของอ่าคนที่ชื่อหญิงไก่ใช่ไหมคะเอ่อเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่หญิงห่วงก็คือว่าไม่ได้ห่วงตัวเองว่าจะเสียหาย
อืม อืม
แต่ห่วงเอ่อบุคคลที่เขาถูกกระทำมากกว่า เวลาที่เราติดตามข่าวแล้วรู้สึก เอ๊ะสงสารเขาโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่านะคะ หรือว่าคือบางบางคนที่เขาอาจจะมีกำลังทรัพย์น้อยๆที่จะสู้คดีมันสู้ไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าบางอย่างแล้วเราก็มีแต่ความห่วงใยถ้าเป็นเรานะโดนค้ามนุษย์นะ
อืม
ถ้าเป็นเรานะคะ
อืม
เราจะรู้สึกแย่มาก
อืม
นี่คือสิ่งที่ห่วงใยอยากอยากจะให้กำลังใจสำหรับสังคมที่รู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ แล้วก็อยากจะขอเตือนบุคคลที่ไม่ใช่ขอเตือนนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเราเป็นผู้ที่เบิกบานแล้ว พระพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นผู้เบิกบานนั่นคือเราไม่มีหนี้สิน เรามีบ้านเรามีรถยนต์เรามีเงินเก็บเนี่ยเป็นผู้เบิกบาน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วค่านิยมใดๆก็ตามที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่ายกย่องตัวเองขึ้นมาสูงส่งโดยที่มันไม่จำเป็นน่ะนะคะ
อืม
ก็ก็อยู่อย่างผู้มีความสุขเบิกบานโดยที่เราไม่ต้องไปแข่งแย่งแข่งขันอะไรมากมายนะคะ เรามีข้าวกินเรามีเพื่อนเรามีญาติพี่น้องที่ห่วงใยเราก็ก็ดีแล้วนะทำไมต้องแบบเอ่อยกย่องตัวเองให้สูงส่งอะไรเงี้ยใช่ไหมอ่าหญิงลีก็ถือว่าเป็นผู้เบิกบานที่เราไม่มีหนี้สินแล้วเท่านี้ก็ดีแล้วเอาเอาเอาชีวิตร่างกายไปร้องเพลงให้ให้มีความสุขนะคะ
อืม อืม
เพราะว่าหลายๆคนก็คาดหวังอยากจะเห็นเราร้องเพลงอยากทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ตรงนี้ค่ะ
โอเคไหมคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ค่ะ